เรื่องที่นะคะระทึกใจกับคนไทยทั้งประเทศเลยก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้คุณแตงโมนะคะได้พลัดตกเรือไปจนกระทั่งวันนี้เวลานี้นะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันว่าขณะนี้เป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าล่าสุดเราเห็นข่าวนะคะว่าการค้นหาของทีมต่างๆไม่ว่าจะเป็นทีมกู้ภัยทีมนักแสดงดาราคุณบีมคุณเปิ้ลนาคอนที่ได้นำเรือสปีดโบ๊ทไปค้นหาตั้งแต่ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาด้วย
ครับก็เอาใจช่วยน้องเขานะน้องแตงโมนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งละนะครับซึ่งผ่านมรสุมชีวิตมาเยอะมากเลย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาเกิดเหตุกับน้องเขาเมื่อคืนตอนประมาณสักสี่ทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ
สี่ทุ่มสี่สิบได้ ค่ะ
นั่งเรือสปีดโบ๊ทในแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าในขณะที่เรือกำลังแล่นอยู่กลางแม่น้ำเนี่ย คนในเรือก็หันซ้ายหันขวาแลหน้าแลหลังกันเอ้าแตงโมไปไหนอะ
อืม
หายไปตอนไหนก็ไม่รู้เลยครับ
ค่ะ
คือคือฟังได้ว่าเหมือนน้องแตงโมนั่งไปนั่งอยู่ท้ายเรือ นะครับแล้วเหมือนกับทุกคนเนี่ยก็รู้ว่าไปอยู่ข้างท้ายเรือ
ค่ะ
ไอ้ที่ไม่เห็นเนี่ยคิดว่าอยู่ท้ายเรือเนาะ
ค่ะ
เออแล้วก็มารู้อีกทีอ้าวท้ายเรือก็ไม่มี นะครับตรงไหนก็ไม่มีอยู่ในลำเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยที่สุดก็วนเรือไปหาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ในช่วงจังหวะที่พอรู้ว่าแตงโมไม่อยู่ในเรือแล้วเนี่ย นะครับมันผ่านไปแล้วกี่นาที
ค่ะ
ที่แตงโมหายไปจากเรือซึ่งก็แน่นอนว่าตกน้ำ ล่าสุดเนี่ยถึงตอนนี้เนี่ยก็ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธินะครับร่วมกตัญญูแล้วก็ทุกฝ่ายอาสาสมัครก็ช่วยกันค้นหากันอยู่ในขณะนี้นะครับในแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ช่วงสะพานพระรามเจ็ดไปท่าน้ำ พิบูลสงครามท่าน้ำนนท์นะครับตอนนี้ วงของนักข่าวก็แตกกระเจิงนะครับหลังจากที่มีผู้แจ้งเบาะแสนะครับว่า พบสิ่งของลอยน้ำคล้ายๆคนนะที่ใต้สะพานพระรามห้า
ค่ะ
แต่ว่าจะใช่หรือเปล่าหนึ่งจะใช่คนไหมที่ลอยอยู่นั้นนะ
ค่ะ
นะครับหรือสองสองถ้าใช่แล้วเนี่ยใครล่ะ
ต้องรอการยืนยัน
เอ่อก็ต้องรอเพราะงั้น
ค่ะ
วงของนักข่าวที่อยู่บริเวณเข้าใจว่าจะอยู่แถวท่าน้ำพิบูลสงครามใกล้ๆท่าน้ำนนท์เนี่ย
ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
นะครับก็วิ่งกันไปดูที่ใต้สะพานพระรามห้า
ค่ะ
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลนักกันนะครับเดี๋ยวเรากำลังตรวจสอบติดตามเรื่องนี้อยู่เพราะว่า
อืม
เป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสและความสนใจของพี่น้องประชาชนทุกคนก็ต่างเอาใจช่วยเธอนะ
ใช่ค่ะก็
อืม
จะบอกว่าการค้นหาค่อนข้างเป็นไปอย่างยากลำบากเนื่องจากว่า
ครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะในสถานที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นบริเวณที่มีความลึกถึงสิบหกเมตร
ครับ
รวมไปถึงเนี่ยแสงสว่างก็มีไม่มากพี่ถนอม
กลางคืนอ่ะกลางคืนอ่ะ
ใช่ค่ะก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องไปติดตั้งกล้องเนี่ยอุปกรณ์ส่องสว่างตลอดลำน้ำด้วย
อืม ครับ
นะคะถ้ามาไล่เลียงไทม์ไลน์เนี่ยไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นคือช่วงประมาณเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆเนี่ยเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาเนี่ยคุณแตงโมนิดาเนี่ยก็ออกไปล่องเรือกับเพื่อนประมาณ สามถึงสี่ คน
ครับ
นะคะขึ้นเรือที่จังหวัดปทุมธานี ก็ล่องลงมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะคุณแตงโมเนี่ยพลัดตกจากท้ายเรือสปีดโบ๊ทลงในแม่น้ำช่วงใกล้เคียงกับสะพานพระรามเจ็ด
ครับ
และท่าเรือพิบูลสงครามโดยที่ไม่มีใครรู้อย่างที่พี่ถนอมได้บอกไป
อืม ครับ
นะคะช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มเจ้าหน้าที่กู้ภัยเริ่มปฏิบัติการค้นหาพบอุปสรรคเนี่ยคือความกว้างของแม่น้ำความลึกของระดับน้ำถึงสิบหกเมตรและแสงสว่างที่ไม่เพียงพอ
ครับ
ช่วงประมาณตีหนึ่งนะคะคุณเปิ้ลนาครคุณบีมสรัญยูนำเจตสกีเนี่ยรวมทีมกับพวกเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็ค้นหาเผื่อว่าจะเจอคุณแตงโมเนี่ยไปลอยติดตรงทุ่นตรงบริเวณไหนหรือเปล่านะคะส่วนช่วงเวลาตีสองครึ่งเนี่ยการค้นหานานกว่าสี่ชั่วโมงก็ยังไม่เจอตัวนะคะเจออุปสรรคช่วงน้ำลงกระแสน้ำไหลแรงเปลี่ยนทิศทางจึงใช้การวางทุ่มดักยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรช่วงตีสามครึ่งคุณแม่คุณแตงโมเนี่ยเดินทางมาเจอกับพี่ชายคุณแตงโมเล่ามานะคะว่าช่วงประมาณสี่ทุ่มเมื่อวานนี้จู่ๆก็รู้สึกคิดถึงลูกสาวขึ้นมานะคะแต่ก็ไม่ได้ไลน์หาหวังว่าคุณแตงโมเนี่ยจะปลอดภัยเพราะว่าว่ายน้ำเก่งตั้งแต่วัยรุ่นคือคุณแตงโมเนี่ยมีพื้นฐานเรื่องของการว่ายน้ำนะไม่ใช่ว่าว่ายน้ำไม่เป็นคุณแตงโมว่ายน้ำเป็นนะคะช่วงตีห้าสี่สิบนะคะเจ้าหน้าที่
ครับ อืม
ยังคงเดินหน้าค้นหาต่อเนื่องและพบว่ากระแสน้ำด้านล่างเริ่มไหลแรงขึ้นทำงานลำบากขึ้นถ้านับเวลาเนี่ยตั้งแต่สี่ทุ่มสี่สิบตั้งแต่เมื่อคืนจนกระทั่งเวลาประมาณตรงนี้
ครับ
สิบสองชั่วโมงแล้วพี่ถนอม
ครับ
อืม
ล่าสุดนะครับทาง เราได้ตรวจสอบไปทางศูนย์วิทยุตำรวจนนทบุรีนะครับรับแจ้งว่าที่วงแตกของวงนักข่าวเมื่อสักครู่นี้นะ
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าไม่ใช่ศพครับ ที่ใต้สะพานพระรามห้า
ค่ะ
นี่ข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ทีมงานตรวจสอบนะครับจากศูนย์วิทยุนนทบุรี
อืม
ยืนยันว่าที่ พบใต้สะพานพระรามห้าไม่ใช่ศพครับ
ค่ะ
อืม ก็ต้องค้นหากันต่อไป เดี๋ยวถ้าเราติดต่อคุณยอดอัญวุฒิโพธิอำไพจากมูลนิธิร่วมกตัญญูได้เดี๋ยวจะได้เข้ามารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับเพราะว่า ก็แน่นอนนะครับอยู่ในความสนใจ ลุ้นเอาใจช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่มีอยู่ในโลกนี้นะ ถ้าทำให้น้องก็ปลอดภัยได้นะครับตกน้ำไปแล้วไปลอยคอเกาะอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่ง
อืม
นะครับก็ขอให้ปลอดภัย แต่ถ้าหากว่าเธอต้องมีอันต้องเป็นไปก็ขอให้เจอนะครับซึ่งมันก็มีระยะเวลาแหละเนาะเพราะว่า ถ้าคนจมน้ำเนี่ยต้องยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงจะลอย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ระยะทางก็มันมีเรื่องของน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะครับ ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็ถามว่าถ้ามองในแง่ของข้อกฎหมายนะครับคนตกเรือเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเกิดเสียชีวิตกันขึ้นมาเนี่ยใครที่มีความผิดเรื่องนี้บ้าง
ค่ะ
นะครับซึ่งก็ต้องไปดูรายละเอียดว่ามีใครประมาทหรือเปล่า
อืม
นะครับหนึ่ง คนที่ตกไปประมาทเองไหม <coughs> สองนะครับคนขับเรือประมาทไหม นะครับหรือสาม คนขับเรือก็ประมาทคนที่ตกน้ำลงไปก็ประมาทก็มีความเป็นไปได้ด้วยกันทั้งนั้น
ค่ะ
เพราะงั้นมันจะมีโทษอยู่ฮะถ้าสมมติว่าความผิดข้อหาประมาทเนี่ยถ้าประมาทถ้าสมมติว่า คนทำประมาทและทำให้คนตายเมื่อสมมติขับรถและไปชนคนตายอย่างเงี้ยประมาทไปชนคนตายเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะ จำคุกไม่เกินสิบปีและปรับนะกฎหมายใช้คำว่าและแปลว่าสิบปี
ค่ะ
สองแสน
อ๋อ
นะครับแต่ว่าจะถึงสิบปีหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความรับผิดชอบอะไรต่างๆที่ตามมาอีกส่วนเรื่องนี้ก็ยังไม่ที่ปรากฏแน่ชัดนะครับว่าจะมีใครประมาทหรือไม่นะครับจากการที่น้องเขา
ค่ะ
ตกเรือหายไปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไว้ตามกันต่อนะนะครับ